สวัสดีครับ วันนี้บริษัท Healthcare Workshop จำกัด ขออนุญาตนำเสนอเตียง ปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้าชนิดสามไกร์นะครับ โครงสร้างหลักจะทำจากเหล็ก สีเคลือบหรือว่า powder coating นะครับเตียงจะทำจากแผ่นเหล็กนะครับ แล้วก็ปั๊มรูเพื่อระบายอากาศแบ่งเป็น สี่ ตอนนะครับ สี powder coating เช่นกัน มาถึงราวกั้นเตียงนะครับ อันนี้ประเภทราวสไลด์หรือว่า collapse rail guard นะครับ เพียงแค่กดปุ่มเดียวเท่านั้น ก็สามารถพับราวกั้นเตียงได้เลย ปุ่มแดงนะครับ สามารถดึงลงได้เลย โอเคครับ ต่อไปมาดูเรื่องการใช้งานนะครับ เราสามารถปรับด้วยรีโมทคอนโทรลสามารถปรับได้กรณีปรับแผ่นหลังกดเพียงแค่ปุ่มเดียวนะครับ แผ่นหลังองศาแผ่นหลังก็จะปรับขึ้นตามเราต้องการ มาดูฟังก์ชันการปรับความสูงของเข่านะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ให้ได้องศาคุณหมอแนะนำนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่อไปเราสามารถปรับทั้งองศาของพนักพิงและก็เข่าพร้อมกัน โดยใช้ปุ่มนี้ครับ อันนี้ปรับขึ้นพร้อมกันนะครับ ปรับลงพร้อมกัน ฟังก์ชันต่อไปเป็นการปรับความสูงของเตียง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ดูแลนะครับ ซึ่งสามารถปรับความสูงได้ประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ปรับความสูงขึ้นมาแล้วครับ โอเค แล้วก็รุ่นนี้สามารถเพิ่มแบตเตอรี่นะครับ ในกรณีพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่จะไฟตกบ่อยๆนะครับ สามารถเพิ่มแบตเตอรี่ได้กรณีไฟดับนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีหัวเตียงและท้ายเตียงที่ทำจากพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ฉีกขึ้นรูปแล้วก็ถอดได้ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆ สามารถถอดออกได้เลยนะครับ กรณีทำ ซี พี อาร์ หรือว่าปฏิบัติการช่วยชีวิตผู้ป่วยนะครับ ในเตียงปรับด้วยไฟฟ้าชนิดสามไกร์ก็มาพร้อมกับเสาน้ำเกลือนะครับทำจากสเตนเลสสตีลปรับความสูงได้นะครับ แล้วก็สามารถย้ายตำแหน่งไปติดตั้งในตำแหน่งที่ต้องการได้ถึง สี่ ตำแหน่งก็คือท้ายเตียง สอง ชุด แล้วก็หัวเตียงอีก สอง จุดนะครับ พร้อมกับล้อระบบล็อกได้นะครับ อิสระทั้ง สี่ ล้อนะครับ คนไข้สามารถใช้เท้าเหยียบแล้วก็ปลดล็อกได้เลยนะครับ สามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายนะครับ แล้วก็แน่นอนผลิตภัณฑ์ของบริษัท Healthcare Workshop จำกัดจะมาพร้อมกับ คิว อาร์ Code นะครับสำหรับข้อแนะนำเพิ่มเติมหรือคนไข้ต้องการ feedback สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ Healthcare Workshop ยินดีให้บริการขอบคุณครับ